ฮะ อะไรนะ CPL ลุย ลดต้นทุนวัตถุดิบ 10-15% หนุนผลงานเด้ง
CPL ลุยลดต้นทุนวัตถุดิบด้วยการถัวเฉลี่ยราคาหนังวัวนำเข้า ตั้งเป้าไตรมาสที่ 2 ปี 2567 ลดลง 10-15% ดันผลประกอบการครึ่งปีแรกแกร่ง พร้อมรอตลาดโลกครึ่งปีหลัง 2561 ฟื้นตัว โดยเฉพาะการกลับมาของเศรษฐกิจจีน แย้มข่าวดีแบรนด์รองเท้าชั้นนำของโลกพูม่าร่วมพัฒนานวัตกรรมหนังที่สามารถย่อยสลายได้ตอบโจทย์กระแสอนุรักษ์นิยมสิ่งแวดล้อม
ซึ่งปัจจุบันราคาของ CPL หลังจากที่หลุด 2 บาทกับบาท 70 มาถือว่าเป็นแนวโน้มลงที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเลย และณปัจจุบันราคาที่ลงมาถึง 1.10 ก็อาจจะ rebound ไปได้เล็กน้อย ถ้าราคายังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือบาท 50 ได้ ตรงนี้มองว่า rebound ขึ้นมาเด้งไม่ผ่านบาท 30 กับบาท 40 ก็อาจจะลงมาอีกรอบนึง ซึ่งอาจจะลงมาทดสอบ 1 บาทได้ด้วยซ้ำในอนาคต เพราะนั้นตัวนี้อาจจะมองว่าหลีกเลี่ยงไปก่อน แล้วรอดูการเก็บหุ้นคืนที่ 1 บาทกับ1บาท 40 ถ้าทำได้แล้วกลับขึ้นไปยืนเหนือ1บาท50 แล้วไป sideway หรือว่าไปเก็บหุ้นคืนแถวบาท 50 กับบาท 70 ได้ในอนาคตค่อยกลับเข้าไปลงทุนหรือร้อยทะลุบาท 70 ค่อยลงทุนก็ยังไม่สายครับ แต่ถ้าจะเล่นตอนนี้ได้แค่เก็งกำไรสั้นๆเท่านั้น แต่ยังไม่แนะนำให้ลงทุน อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ